มาครับผมพามาชมอีแตนซิ่งนะครับ ตัวนี้ผมทำขายนะครับเพียงแต่รถยังไม่เสร็จนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ อารมณ์เป็นรถดำนะครับผมนี่ครับมีสลักดำเรียบร้อย เพียงแต่ยังไม่ได้ติดตั้งกระบอกไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าต้องรอดูนะครับเผื่อมีท่านลูกค้าท่านใดสนใจ หรือจะเอาเป็น พื้นเรียบแบบนี้ไปเลยก็ตามความประสงค์นะครับเพราะว่าตัวนี้มีน็อตล็อกที่หัวเรียบร้อยนะครับ หรือจะสั่งเพิ่มกระบอกก็สามารถดำได้นะครับผม นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับผมเป็นอีแตนซิ่งนะครับป่ะไปดูตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ผมตีแถมให้นะครับในราคารถคันนี้ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าไม่เอาเครื่องยนต์ผมหักออก ห้าพัน บาทนะครับนี่ ผมเกาะโบเพิ่มนะครับเพิ่มม้านะครับขึ้นได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อหน้าเพลานะครับผมนี่ครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ ท่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นเลสทั้งคันนะครับผม โอเคครับก็ ฝากอีแตนซิ่งคันนี้ไว้ด้วยครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจหรือหาไปใช้งานนะครับผม